นี่เป็น วิหารนะครับ สถานที่ ที่ใช้ประดิษฐานพระเขาเรียกว่าวิหารนะครับ ไม่ใช่โบสถ์นะครับ แต่อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าใช้ทำโบสถ์ด้วยหรือเปล่า วิหารหลวงพ่อหยกใหญ่ที่สุดในโลกในประเทศไทย เอาในประเทศไทยก่อนครับ พระหยกขาว เราจะเห็นว่าวัดนี้จะใช้สีขาวเป็นส่วนใหญ่ ทำนะ ลักษณะก็จะใช้สัญลักษณ์ดอกบัว มันเหมือนประตูต่างๆ เหมือนลักษณะของ โกธิกนะฮะสำหรับมีการออกแบบอย่างดีนะครับ ไม่ใช่มั่วๆ มีการเขียนแบบอะไรอย่างดี ไม่ได้มั่วนะฮะ บางวัดเราจะเห็นว่าเออคิดอะไรออกก็ทำ แต่นี้ไม่ใช่นะ มีการออกแบบ ทุกสิ่งปลูกสร้างจะต้องเป็นในแนวเดียวกัน สถาปัตยกรรมเดียวกัน อันนี้ก็ไม่ได้เผา แกะหิน ธรรมจักร ถ้าเราดูเป็นเราจะรู้ว่าอันไหนออกแบบไม่ออกแบบ ไม่ได้มั่วนะฮะนี่ดูการเข้าเหลี่ยมย่อมุมทำเป็นซุ้ม เห็นไหมฮะ มันจะมีสัดส่วนที่ดี นี่ฮะพระหยกขาวใหญ่ที่สุดใน ประเทศไทยแล้วกันครับ หลวงพ่อบัลลังก์ เจ้าอาวาสที่นี่ การแบ่งสัดแบ่งส่วนของวัดธรรมยุตก็จะเป็นไปอย่างมีระเบียบนะครับ ฝั่งหนึ่ง ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์กราบ กราบไหว้ของคนทั่วๆไปก็จะอยู่อีกส่วนหนึ่ง ฝ่ายสังฆาวาสก็คือฝ่ายที่พระอยู่ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ไม่ได้อยู่รวมๆกันมั่วๆนะฮะ พระจะอยู่ในป่าตรงโน้น เป็นกุฏิพระจะอยู่ในโซนป่าโน่น ตรงนี้จะไม่ใช่ เขาจะมีการวางผังอย่างดี ไม่ได้คิดอะไรก็สร้างสร้างนะฮะ จะวางผังอย่างดีว่าตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้ มีการออกแบบอย่างดี ไม่ได้จินตนาการไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่ง สังฆาวาสจะอยู่ตรงโน้น ไม่ได้มาอยู่กับ วิหารมาอยู่กับ เจดีย์มหาชนะชัยไม่ใช่ สังฆาวาสจะอยู่ตรงโน้น เขตสังฆาวาส คือที่ที่พระอยู่ ก็จะอยู่ตรงโน้น ฝั่งนี้เรามาเที่ยวเราก็ไม่ไปพระก็ไม่ได้มาเห็นเรา เราก็ไม่ได้มาเห็นพระ ไม่ต้องไปอายพระ เออต่างคนก็ไปพระก็ ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าเรามาเราก็มาไหว้พระ ทำบุญของเราไป เออไม่ต้องไปคอยหลบเพราะบางทีผมก็ไม่ชอบสบตาพระ ผมจะไม่ชอบสบตาพระสบตาไม่ฉี่ เออเป็นโรคประสาทชนิดหนึ่ง ไม่ได้เป็นโจรนะแต่ไม่ชอบมองหน้าพระ กลัวพระท่านจะ ไม่พอใจในความหล่อของผม ผมก็จะไม่ค่อยมองหน้าพระ ก็จะหลบหลบพระไม่ค่อยมอง จะยิ้มอย่างเดียวก็มอง เออเพราะว่าหน้าตาผมก็ไม่ใช่หน้าเดช ผมก็เลยไม่ค่อยชอบมองหน้าใคร ร่มรื่นดีครับ สนุกสุดๆ คำว่ามีบารมีเราต้องเข้าใจนะครับไม่ใช่บวชอยู่ดีๆ สามารถสร้างนู่นสร้างนี่ได้นี่มันเป็นร้อยล้านพันล้านนะฮะพระต้องมีบารมีก็คือมีลูกศิษย์ลูกหา ลูกหาก็ไม่ใช่ลูกศิษย์ก็ไม่ใช่คนจนลูกศิษย์ก็คือมหาเศรษฐี ผู้มีมันมี อำนาจทรัพย์สินเงินทองเยอะๆเขาจึงจะมาสร้างได้ ไม่ใช่พระบวช นิดๆหน่อยๆแล้วเออคือมันแปลก อันนี้เราเราบอกกันไม่ได้ เราบอกกันไม่ได้ว่าเออทำไมพระองค์นี้มี บุญบารมีเอ่ยปากจะสร้างอะไรก็เสร็จ อันนี้ก็แปลกๆมันบอกกันไม่ได้นะ มันมันไม่ใช่ถูกๆนะฮะ หลายพันล้านเลยนะตั้งแต่ซื้อที่ถมที่แล้วก็สร้างสิ่งปลูกสร้าง เป็นวัดใหญ่ ที่สุดของอำเภอมหาชนะชัย ธรรมยุทธ สวยงามครับร่มรื่นเย็นสบาย มาแบบนี้ไม่ค่อยมีคน ทำให้เราไม่ต้องไประวังหมา กลัวคนโกรธหมาก็คนไม่ชอบหมาไงเพราะเราเอาหมามันด้วย แล้วก็เลยชอบมาแบบ ช่วงเวลาที่คนไม่เยอะ สวยงามครับ ใครว่างก็มาผมมา เติมบุญนิดๆหน่อยๆถวายเงินนิดๆหน่อยๆในตู้สังฆทาน ตู้บริจาคของวัด Laika, come on here now. Laika, this way. Okay, good, good boy. โอเคครับ